วิธีดาวน์โหลดเสียง Google Translate มาใช้ประกอบแบบในคลิปนี้ทำยังไงได้บ้างมาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย
สำหรับเพื่อนคนไหนนะผมที่อยากดาวน์โหลดเสียง Google Translate นะครับมาใช้ประกอบคลิปแบบเมื่อตะกี้นี้นะผมสามารถทำได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนี่คือทำได้หมดเลยนะครับที่สำคัญดาวน์โหลดฟรีด้วยนะ โดยเราเนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมด สอง วิธีการด้วยกันนะครับก็คือดาวน์โหลดผ่านตัวเว็บไซต์นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดผ่านตัวส่วนขยายของตัว Google Chrome เองนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปวิธีการทำแบบแรกกันเลย วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ sound of tech dot com นะครับเดี๋ยวแอดมินบอลเนี่ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเมื่อเข้าเว็บไซต์ของเขาไปแล้วเนี่ยหน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะประมาณนี้นะครับโฆษณาจะเยอะนิดนึงนะครับในหัวข้อ text ตรงนี้นะครับก็คือเราใส่ข้อความไปเลยนะครับว่าอยากให้ตัว Google นี้เนี่ยมันพูดว่าอะไร โดยเราสามารถเลือกภาษาได้ด้วยนะครับตรงหัวข้อ voice ตรงนี้นะครับในที่นี้แอดมินบอลขอเลือกเป็นภาษาไทยแล้วกันเนาะอ่ะ ลองพิมพ์ข้อความไปดูนะผมเป็นภาษาไทยนะครับตามนี้เลยนะ เป็นเพลงเชื่อฉันแล้วกันเนื้อเพลงนะครับแอดมินบอลชอบมากนะเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครนะกด submit ไปเลยครับง่ายๆ ปึ๊บ พอกด submit ไปแล้วนะครับผมตัวด้านล่างนะครับตรงหัวข้อ sound เนี่ยมันจะมีหัวข้อ play แล้วก็ดาวน์โหลดนะผมรอให้มัน play ดูก่อนนะ
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริงโปรดทิ้ง ความคิดจะเปลี่ยนใจห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียว
อ่าประมาณนี้นะผมอันนี้คือที่มันเล่นให้ดูนะครับถ้าเราอยากจะใช้เสียงนี้นะผมก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เลยนะปึ๊บ
เชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใยรักแท้และแน่จริงโปรดทิ้ง
เนี่ยเป็นไฟล์มาเลยนะครับเป็นไฟล์รู้สึกว่าจะเป็น เอ็ม พีสาม นะ อืมเป็นเอ็ม พีสาม
ความคิดจะเปลี่ยนใจห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉันคนเดียว
อืมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองแบบ advance กว่านี้ดูนะผมแบบที่มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือว่ามีภาษาจีนปนๆกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะทีนี้นะผมเรามาลองแบบที่มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนปนๆกันดูบ้างนะครับกด submit ไปเลยปึ๊บ อันนี้คือก๊อปข้อความมาจากเว็บดอยแซนนะครับผมอ่ะลองเล่นดูนะ
ใครที่กำลังรอใช้ Galaxy เอ สามสิบห้า
อืม
มือถือราคาประหยัดหนึ่งใน Samsung Galaxy ตระกูล A ต้องอดใจรอกันอีกนิดคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ โว เอ ไอ นี่
เป็นว่า เอ ไอ นี่นะครับไม่ใช่ว่าไอ้นี่นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยน voice ตรงนี้ได้นะครับเอาเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะซึ่งถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้ตัว voice ที่เป็นภาษาอังกฤษนะผมเพื่อสำเนียงที่มันถูกต้องนะครับเดี๋ยวลองกดใช้ดูนะอ่ะ submit ไปนะผมเป็นตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตรงนี้นะปึ๊บ
Samsung Galaxy S twenty-four Ultra twenty twenty-four.
Samsung จะเป็นเนี่ยสำเนียงคือเป๊ะมากนะครับแล้วถ้าลองใช้ภาษาจีนแล้วใช้เสียง เอ ไอ voice เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษดูบ้างนะผมจะอ่านได้ไหมนะ นะลอง play ดูครับ
Wo I me.
อันนี้คือยังดูอ่านได้มากกว่าภาษาไทยนะครับผม โดยข้อจำกัดของตัวเว็บไซต์ Sound of Text นี้นะครับผมก็คือจะสามารถพิมพ์ได้แค่ สองร้อย ตัวอักษรเท่านั้นนะครับ ใครที่แบบที่มีข้อความเยอะๆก็ต้องค่อยๆทำเป็นทีละช่องทีละช่องไปนะครับผม อันนี้คือข้อความที่เอ็นบอลก๊อปมานะผมจะเห็นได้ว่าข้อความมันขาดไปนะอืมประมาณนี้นะครับผม วิธีที่สองนะครับก็คือทำผ่านตัว extension ของ Google Chrome นะครับผมก็คือไปที่ตัวหน้าเว็บไซต์ chrome web store dot google dot com นะครับจากนั้นหาตัวส่วนขยายตัวนี้นะครับ Smart Audio Capture นะครับผมอ่ะ enter ไปเลยแล้วก็ดาวน์โหลดอันแรกนะครับผมตัวสีเขียวแบบนี้นะปึ๊บคลิกเข้าไปแล้วนะครับผมกด add to Chrome ตรงนี้ได้เลย add extension นะครับ รอมันติดตั้งสักครู่หนึ่งอันนี้คือติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทีนี้ถ้าเราอยากจะอัดเสียงของตัว Google Translate นะครับผมก็ง่ายมากๆนะครับก็คือไปที่ตัวเว็บไซต์ Google Translate นะผมแล้วก็พิมพ์ข้อความเสียงที่เราต้องการจะอัดนะครับเลือกภาษาอะไรต่างๆที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งข้อดีของเว็บไซต์ Google Translate นี้นะครับก็คือเราสามารถพิมพ์ได้สูงสุดถึง ห้าพัน คำเลยทีเดียวนะครับผมมันจะมีตัวบอกด้านล่างอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ เอ็นบอลเนี่ยพิมพ์ไป สองร้อยเจ็ดสิบแปด คำนะ วิธีการใช้งานอัดเสียงนะครับก็คือไปตรงที่แท็บ extension ตรงนี้นะครับจากนั้นเลือกตัว Smart Audio Capture ที่เราติดตั้งไปตะกี้นี้นะครับประมาณนี้นะแล้วก็กด start recording ตรงนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กดรูปลำโพงนะครับของตัวเว็บไซต์ Google Translate นะ
ใครที่กำลังรอใช้ Galaxy เอ สามสิบห้า มือถือราคาประหยัดหนึ่งใน
นี่เลยนะครับผมมันกำลังอัดอยู่
Samsung Galaxy ตระกูล
เนี่ยเด้ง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  พออัดเสร็จแล้วนะผมก็กด finish recording ตรงนี้ได้เลยปึ๊บอ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับผมลองกด play ดูนะว่าเสียงที่อัดเป็นยังไง
ใช้ Galaxy เอ
อืม
สามสิบห้ามือถือราคาประหยัดหนึ่งใน Samsung Galaxy ตระกูล
นี่เลยนะผมก็คืออัดได้ยาวๆไม่มีปัญหาเลยนะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับตัวโปรแกรม Smart Audio Capture ตัวนี้
A ต้องอดใจรอกันอีกนิดคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือน
อืมก็ประมาณนี้นะผมส่วนถ้าเราจะดาวน์โหลดนะครับก็กด save ด้านล่างตรงนี้นะสามารถเลือกได้ด้วยนะผมว่าจะเอาเป็น format อะไรนะครับเป็น เอ็ม พี สาม Wave หรือว่า ดับเบิลยู อี บี เอ็ม ก็ได้เหมือนกันนะผมขอเป็น เอ็ม พี สาม ผมจะได้ใช้งานง่ายๆนะกด save ไปปึ๊บ รอมัน encoding สักครู่นึง อ่ะทีนี้ก็ได้ไฟล์พร้อมใช้งานแล้วนั่นเองนะครับผมขอลองไว้หน้าเดสก์ท็อปนะปึ๊บสร้างโฟลเดอร์ เอ็ม เอ็ม ปึ๊บกด save ไปดู อ่ะลองเล่นดูนะครับ
ใครที่กำลังรอใช้ Galaxy เอ
อ่าเสียงมาละ
สามสิบห้า มือถือราคาประหยัดหนึ่งใน Samsung Galaxy ตระกูล A ต้องอดใจรอกันอีกนิดคาดว่าจะเปิด
อืม ทั้งสองวิธีนี้บอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆสะดวกแบบไหนก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับทิปทริควิธีการดาวน์โหลดเสียงจาก Google Translate นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนผมมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากให้บอลแนะนำทิปทริคอะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองนะครับผมบอลคอมคราฟก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Channel คอมคราฟกันด้วยนะครับ